ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ค่ะเรามารับชมมีดกันเลยค่ะ ค่ะสวยงามนะคะ ด้ามเหล็ก ฝักไม้ค่ะเป็นมีดเก่าโบราณนะคะ เป็นเหล็ก เสาโบสถ์นะคะ ค่ะ ฝักสวยงามค่ะเก่าโบราณค่ะ ค่ะ ด้ามเหล็กค่ะ ค่ะ เป็นเหล็กโบสถ์ค่ะ ด้ามเหล็กจะติดกับใบมีดสวยงามเลยค่ะเรามาดูใบมีดกันนะคะ ลายน่องสิงค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เก่าโบราณโบราณเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหามีดเก่าโบราณโบราณนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะใครสนใจก็ ติดต่อ 0631394897 นะคะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ